ทรายสก๊อตโพสต์ขอคุยอธิบดีตัวต่อตัวหลังถูกวิจารณ์พฤติกรรมไม่เหมาะสมจากกรณีทรายสก๊อตทายาทตระกูลสิงห์คอร์ปอเรชั่นรุ่นที่สี่เกิดดราม่าขึ้นเนื่องจากทรายโพสต์ข้อความเชิงตัดพ้อว่าตนเสียสละงานและตำแหน่งเพื่อสะท้อนปัญหาทะเลไทยพร้อมรูปภาพที่ทักไปคุยกับอธิบดีกรมอุทยานว่าตนถูกถอดออกจากตำแหน่งที่ปรึกษาก็ยินดีและมั่นใจว่าทำหน้าที่ได้อย่างเต็มที่แล้วพร้อมกันนั้นยังได้โพสต์คลิปวิดีโอที่เข้าไปเตือนนักท่องเที่ยวพร้อมขอให้ยุติทริปจนทำเอาชาวเน็ตเสียงแตกกันเลยทีเดียวค่ะโดยล่าสุดทางทรายสก๊อตอดีตที่ปรึกษาอธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชทั้งนี้ทรายจะออกรายการกรรมกรข่าวของคุณสรยุทธ์ในวันพรุ่งนี้ที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายนได้มีการออกมาโพสต์ระบุข้อความว่าผมพร้อมชวนอธิบดีมาคุยกันตัวต่อตัวบนรายการถ่ายทอดสดทะเลเขารอผมอยู่ซึ่งหลังจากที่ได้มีการโพสต์ออกมาแล้วก็ได้มีชาวเน็ตแห่เข้ามาคอมเมนต์อย่างมากเลยทีเดียวค่ะเช่นขอเชิญอธิบดีกับนายทุนค่ะน้องทรายเขารอคุยกับพวกคุณอยู่ส่วนเราผู้เป็นประชาชนรอชมและเป็นกำลังใจให้น้องทรายค่ะทรายน่าจะเป็นอธิบดีมากกว่าคนปัจจุบันเพราะหวงแหนอนุรักษ์ธรรมชาติอย่างแท้จริงโดยไม่หวังสิ่งใดมีแต่ออกค่าใช้จ่ายเองเป็นต้น